เอานะครับสำหรับ นักเรียนที่ ติดตามโครงการสอนเพื่อประเทศชาตินะครับ วันนี้ จะเป็นการแนะนำวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของ โจทย์สมการปริมาณสิ่งของนะครับ ซึ่งอาจจะสร้างความปวดหัวให้กับนักเรียน ที่ไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องของ การ เปลี่ยนประโยคนะครับบอกเล่าให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับที่เราเรียนมาตอนเด็กๆนะ ทีนี้ หลักในการทำนะครับตรงนี้เนี่ยต้องจับใจความก่อนว่า สิ่งที่โจทย์ถามนี่คืออะไรนะครับและควรจะกำหนดอะไรให้เป็นตัวแปรหลัก นะครับ ซึ่งโจทย์สมการปริมาณสิ่งของเนี่ยมันจะมีได้ทั้ง ที่เป็น สมการตัวแปรเดียวแล้วก็สองตัวแปรนะครับ ดูตัวอย่างนะครับจากข้อที่หนึ่ง แบ่งอาหารชุดหนึ่งนะครับ ให้กับเด็กโดยแต่ละชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วย ขนมสองชิ้นนะครับ ขนมสองชิ้นนะครับแล้วก็น้ำ หนึ่งแก้วนะครับ ทีนี้ถ้าแยกขนมและน้ำ ออกมาแบ่งนะครับโดย แบ่งให้แต่ละคนเนี่ย นะ คนละห้าชิ้นนะครับขนมห้าชิ้นแล้วก็ น้ำสามแก้วเขาบอกว่า จะเหลือ ขนมห้าชิ้นนะและก็ขาดน้ำไปหนึ่งแก้ว นะครับ ทีนี้ถ้าต้องจัดแบ่งใหม่นะครับโดย แบ่งอาหารให้เด็ก นะครับ คนละสามชุดนะถามว่า ข้อใดถูกต้องนะครับ ก็มาดูนะครับว่า เขาบอกว่า แบ่งให้เด็กนะครับคนละห้าชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนขนมใช่ไหมครับจำนวนขนม ขนมที่มีทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นเท่ากับ คนละห้าชิ้นถ้ามี n คนก็เป็นอะไรครับ ห้า เอ็น แล้วยังเหลืออีกห้าก็แปลว่าต้องบวกไปอีกห้านะครับนี่คือจำนวนขนม ต่อมานะครับจำนวนน้ำ นะครับ n คือนักเรียนนะครับเรากำหนดให้ตัวแปร n เนี่ย คือ จำนวนของเด็กแล้วกันนะครับ นะ n เป็นจำนวนของเด็กนะครับ เพราะนั้นเนี่ย น้ำนะครับ ก็บอกว่าให้คนละสามแก้ว นะครับแต่ว่าจะมีน้ำ ขาดไปอยู่ หนึ่งแก้วนะก็แปลว่า น้ำ นะครับก็ต้องเป็นอะไรครับ คนละสามแก้วก็ สาม เอ็น นะครับ ขาดอีกหนึ่งก็ลบไปอีกหนึ่ง นะจึงจะได้เท่ากับจำนวนน้ำที่มี ทีนี้ก็บอกว่าหนึ่งชุดประกอบด้วยขนม สองชิ้นน้ำหนึ่งแก้ว นั่นแปลว่าเมื่อเราคิดเป็นอัตราส่วน นะครับขนมต่อน้ำ นะครับ ขนม ต่อน้ำนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วนก็คือ สองต่อหนึ่ง นั่นก็คือจำนวนขนมเป็น ห้า เอ็น บวก ห้า นะครับ ส่วนด้วย สาม เอ็น ลบหนึ่ง นะครับ เราก็มาแก้สมการออกมาก็จะกลายเป็น หก เอ็น ลบสอง นะ เท่ากับ ห้า เอ็น บวก ห้า นะครับ ย้ายข้างออกมาก็จะกลายเป็น n เท่ากับ เจ็ด นะ เราก็ได้ว่า n เนี่ยก็คือจำนวนนักเรียนจะมีทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ทีนี้ก็มาคิดขนมครับ ถ้า n เจ็ด คนขนมมีกี่ชิ้น จำนวนขนมนะครับ ขนมนะครับก็จะเป็น ห้า คูณ เจ็ด นะครับ ได้ สามสิบห้า และบวกอีก ห้า ก็จะเป็น สี่สิบ ชิ้นนะ ต่อมาน้ำนะครับ น้ำก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ แก้วนะ นี่เป็นไปตามอัตราส่วนก็คือ สองต่อหนึ่ง นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าให้ไปคนละ สาม ชุดเลยเนี่ย ถามว่าข้อใดถูกนะครับ ถ้ามีคน เจ็ด คนใช่ไหมครับ คน เจ็ด คนเอาไป สาม ชุด นั่นแปลว่า หนึ่ง ชุดอาหารขนมมี สอง ชิ้นใช่ไหม ขนม สอง ชิ้น สาม ชุด ก็จะเป็นขนม หก ชิ้นนะครับ ขนม หก ชิ้นต่อคนนะครับ ก็จะกลายเป็นขนม ที่ต้องใช้ก็คือ สี่สิบสอง ชิ้น ก็จะขาดขนมอยู่ สอง ชิ้นนะครับ ต่อมา สาม ชุดก็จะมีน้ำ สาม แก้วนะครับ เจ็ด คนต้องการน้ำคนละ สาม แก้ว ก็จะกลายเป็นน้ำ ยี่สิบเอ็ด แก้วนะครับ น้ำมี ยี่สิบ แก้วก็จะแปลว่าขาดน้ำอยู่หนึ่ง หนึ่ง แก้วนะครับ ขาดขนม สอง น้ำ หนึ่ง ก็แปลว่าจะขาดอาหารไป หนึ่ง ชุดนะครับ ก็จะตอบข้อที่ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะบอกว่ากองทัพอากาศนะครับ ต้องการสร้างโรงเก็บเครื่องบินกิฟเพนนะครับ จากการสำรวจพบว่าถ้าจอดกิฟเพนสองลำในโรงเก็บหนึ่งโรงนะ พบว่ามีเครื่องกิฟเพนเนี่ยอยู่สองลำนะครับ ที่ไม่มีโรงจอดนะที่ไม่มีโรงจอดเนี่ยนะครับ ไม่มีโรงจอด แต่ถ้าจอดสี่ลำในหนึ่งโรงพบว่ามีโรงจอดเหลือถึงสามโรงนะครับ ถามว่าจะมีกิฟเพนเนี่ยทั้งหมดกี่ลำนะครับอ่าเราก็มาดูนะครับว่า ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจอดสองลำต่อโรงเก็บใช่ไหมครับ อ่า หนึ่งโรงจะเหลือ กิฟเพนอยู่ สองลำที่ไม่มีโรงจอดนะครับ ก็มากำหนดให้ M นะครับ ให้ M คือ จำนวน โรงจอด นะครับ แล้วก็ G คือจำนวนกิฟเพน นะครับ จะง่ายจะยากอยู่ที่การตั้งสมการ บอกว่า กิฟเพนนะครับ สองลำ นะครับ เก็บในโรงจอด หนึ่งโรงก็แปลว่าตอนแรกก็คือจำนวนโรงจอดที่ใช้ก็ต้องเอาจำนวนกิฟเพนตั้ง หารด้วยสอง นะครับ แล้วก็มีอีกสองลำที่ไม่มีโรงจอดนะครับ ก็จะ บวกด้วยกิฟเพน จำนวน ต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเอากิฟเพนลบสองก่อน เพราะมันเหลือสองลำไม่มีโรงจอดใช่ไหมครับ ก็เป็นเศษ กิฟเพนลบด้วยสอง นะแล้วก็หารด้วยสอง นะครับ จะเท่ากับโรงจอดพอดี นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า เก็บสี่ลำต่อหนึ่งโรงจอด นะครับ พบว่าจะเหลือด้วยกันอยู่สามโรง นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นโรงจอดนะครับ M บวกด้วยสาม นะเท่ากับจำนวนกิฟเพนนะครับ หารด้วย สี่นะครับ ก็คือสี่ลำต่อ สี่โรงต่อหนึ่งลำนะ สี่โรงต่อหนึ่งลำก็ได้เป็น จำนวนกิฟเพน เดี๋ยว ไม่ใช่ เอาใหม่ ต้องตั้งแบบนี้ อันนี้ก็คือจำนวนโรงจอดนะครับ M โรงจอด ทำไมนะ จำนวน โรงจอดที่มีใช่ไหมครับ จำนวนโรงจอดที่มี อ่า เหลือสามโรง นะเหลือสามโรงเดี๋ยวพอ คิดก่อน ถ้ากิฟเพนสองลำ นะครับ เก็บ หนึ่งโรงจอด พบว่ามี สองลำนะเหลือเครื่องสองลำเพราะนั้นโรงจอดจะมี M โรงจอด นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเก็บสี่ลำนะครับ เก็บสี่ลำก็จำนวนกิฟเพนเนี่ยหารด้วยสี่ นะ หารด้วยสี่นะครับ แล้วก็ต้องบวกไปอีกสามโรงที่เหลือ ใช่ไหมครับก็จะเป็นจำนวนโรงจอดแบบนี้ต้องตั้งสมการแบบนี้ เพราะนี่คือจำนวนโรงจอด นะครับ เท่ากับใช้กี่โรงก็คือเอาจำนวนเครื่องบินตั้งหารด้วยเก็บกี่เครื่องต่อโรง นะสมการที่สองก็คือจำนวนเครื่องบินตั้งนะครับ หารด้วยสี่เครื่องต่อโรง แล้วก็บวกโรงที่สืที่ที่เหลืออีกสามโรงก็จะกลายเป็น จำนวนโรงจอดนะครับ ก็จับสองสมการมาเท่ากันนะครับ ก็จะกลายเป็น g ลบสอง ส่วนด้วยสอง นะเท่ากับ g ส่วนสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยสาม ก็เอาสี่คูณตลอดทั้งสมการเข้าไปนะ ก็จะกลายเป็น สอง จี นะครับ ลบด้วยสี่นะครับ เพราะว่าสี่ไปตัดกับสองเหลือสอง นะเท่ากับ g นะครับ แล้วก็เอาสี่คูณ สามก็จะกลายเป็นสิบสอง ก็จะได้จำนวนเครื่องบินออกมาก็คือทั้งหมดสิบหกลำ นะครับ ก็จะตอบข้อที่สาม ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะ ข้อนี้ต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆ ถ้าอ่านโจทย์ไม่ดีมีงงได้นะครับ มีผิดพลาดได้เลย บอกว่าวันเฉลิมซื้อ ไข่คละขนาดมานะครับ ห้าร้อยฟองนะครับ ฟองละ ศูนย์จุดเก้าห้า บาท นะ แล้วนำไปแลกเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วเหลือก็มาคัดเป็นสามขนาดก็คือ ขนาดใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับ ในราคา หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทตามลำดับ นะครับ ก็มาได้กำไรนะเน้นว่าเป็นกำไรนะครับ ได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทคือใหญ่ เจ็ดสิบ บาทคือกลาง แล้วก็ สิบสามจุดห้า คือเล็ก ทีนี้ถามว่าถ้า ไม่ เอาไปแลกเสื้อผ้าเลยเนี่ยนะ สมัยก่อนเขาจะชอบเอาไข่ไก่ไปแลกเสื้อผ้านะครับ ถ้าไม่แลกเสื้อผ้าเลยเนี่ย จะได้กำไรยอดรวมขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นต้นทุนไข่แต่ละฟองเนี่ย ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า บาท นะครับ เพราะนั้นเรามาดูนะครับว่า กำไรต่อฟอง ของไข่ใหญ่ นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหก นะ แล้วก็ลบด้วย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ กำไรต่อฟองก็จะเป็น เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก ลบด้วย จุดเก้าห้า นะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหกห้า บาท ใช่ไหมครับ ทีนี้ ขายได้เป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นไข่ใหญ่กี่ฟองครับ ไข่ใหญ่ นะ ก็จะเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ ก็คือเอากำไรทั้งหมดตั้งใช่ไหม หารด้วยกำไรต่อฟอง หารด้วย ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อย ฟอง นะครับ อ่า ต่อมานะครับ มาดูไข่ขนาดกลาง นะ ไข่ขนาดกลางนะครับ ก็ขายได้กำไร เท่าไหร่ครับอ่า ขายไปกำไรฟองละใช่ไหม เอาพูดผิดขายฟองละ หนึ่งจุดสาม บาท หนึ่งจุดสาม นะก็จะไปลบกับต้นทุนก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ หนึ่งจุดสาม ลบกับจุดเก้าห้านะก็จะเป็น ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อฟอง นะครับ เป็น ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อฟองเพราะฉะนั้นจำนวน ไข่กลางนะเอากำไรก่อนตรงนี้เขียนใหม่ กำไรนะครับ ของไข่กลางให้เป็นตัว M แล้วกันนะ ใหญ่ก็เป็น B big นะครับ M ก็ middle นะครับ อ่า ทีนี้ ก็จะเป็นจำนวนไข่กลาง นะครับเป็นกำไรเจ็ดสิบบาทใช่ไหมกำไรต่อบาทต่อต่อฟองก็คือ ศูนย์จุด สามห้า บาทนะออกมาก็จะกลายเป็นไข่กลางจำนวน สองร้อยฟองนะครับ ต่อมาไปดูไข่เล็กบ้าง นะ กำไรของไข่เล็ก นะครับ เท่าไหร่ครับ กำไรก็คือตั้งไว้ฟองละ หนึ่งจุดหนึ่ง บาท ลบด้วย ศูนย์จุดเก้าห้า นะคือต้นทุนเฉลี่ย ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ห้า บาทนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนไข่เล็ก นะเล็กก็จะเป็น อะไรดี S แล้วกันนะครับไซส์ S อ่านะครับ อ่า จะไข่เล็กนะครับ ก็จะเป็น สิบสามจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ สิบสามจุดห้า หารด้วยจุดหนึ่งห้าก็จะเป็น เก้าสิบ ฟอง นะ เพราะนั้นไข่ที่ขายไปนะครับ ขายไปก็คือ สองร้อย บวก สองร้อย นะครับแล้วก็บวกด้วย เก้าสิบ ก็คือ สี่ร้อย เก้าสิบ ฟอง นั่นแปลว่าเอาไปแลกนะครับ แลกเสื้อผ้า เท่ากับ สิบ ฟองใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่แลกเสื้อผ้าเนี่ยจะได้กำไรรวมขั้นต่ำเท่าไหร่ขั้นต่ำก็ตีซะว่า ไอ้สิบฟองนั้นน่ะเป็นฟองเล็กนะครับ ถ้าเป็นฟองเล็กนะครับฟองละสิบฟองเนี่ย กำไรฟองละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ก็ได้เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า บาทนะครับก็มาคิดกำไรรวมครับ กำไรเดิมทีก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ บวกเจ็ดสิบนะบวก สิบสามจุดห้า แล้วก็บวกกับอีก หนึ่งจุดห้า นะครับรวมแล้วก็จะเป็น สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นข้อที่สาม นะนี่คือตัวอย่างของ โจทย์สมการปริมาณสิ่งของนะครับที่อาจารย์คัดมาให้จำนวนสามข้อก็จะเป็นสามข้อที่ ค่อนข้างยากนะครับ สำคัญคือการกำหนดตัวแปรและการตีประโยคสัญลักษณ์นะครับให้ออกนะครับว่าโจทย์ต้องการถามหาอะไร นะครับวิธีการก็คือนักเรียนควรจะต้อง อ่านทีละประโยคนะครับเป็นประโยคภาษาไทยประโยคบอกเล่าเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ไปทีละประโยคนะครับแล้วก็ไป สรุปไปได้ว่าโจทย์ถามหาอะไรนะครับ ก็สอนเพื่อประเทศชาตินะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ด นะอาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ